สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าครับ อีสานสายเลาะ ชาแนลครับ บ่าวบาสรายงานโตครับผม
สาวน้อยจ้า
ไปลุ้นไปเบิ่งกันครับ สายๆ ของมื้อนี้ครับผม ไปลุ้นกันครับ ลุ้นกันไปกับสาวน้อยครับพี่น้อง ไหน มีรอยคนมาแล้ว แต่ทำไมยังมีเห็ดให้เห็นอยู่
เขาอาจจะยังไม่ได้มาโซน
เฮ้ย สองเลยนะนั่น ครับ ดอกแรกแหกหมานแหละครับพี่น้อง เช้านี้
แข็งๆ อยู่ ยังแข็งๆ อยู่
สวยๆ อยู่เลยครับ มีตูมน้อยด้วย ไปลุ้นกันต่อครับ เก็บกันต่อครับ ยังพอมีอยู่ครับพี่น้อง 7 โมงครึ่งแล้วครับ
โอ้ งามงามดอกนี่
แข็ง ไปนำกันอีกครับ กันต่อครับ นี่ เข้าตรงนั้นมันจะโล่งกว่านะ
เดินไม่เห็น นี่เด้อพี่น้อง
หนาม พอได้ลุ้นพอได้เบิ่งกันอยู่ดอกครับ แต่ก็ดอกสวยดีนะ เช้านี้นี่ ปาด งามๆ ครับพี่น้อง ค่อยๆ ไป อุ้ย หนามจ้ะ
หนามตัวนี้
นึกว่าจะบ่แม่นหนาม
เออ นึกว่าจะบ่แม่นหนามพี่น้องเอ้ย
สวยๆ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้ เดี๋ยวเด้อ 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 บ่ทันถนัด
ดอกแข็งดีขนาดเลยครับ
โอ้ จูมงาม
ปาดขาออกเลยจ้ะ
จูมงามแฮง แข็งโจโดเลยพี่น้องเอ้ย งามงาม
ลุ้นกันต่อครับ ต่อครับ พอมีให้เห็นครับ ป่าแรกของบ่าวบาสสาวน้อยเด้อครับนี่ พอได้ลุ้นอยู่ดอกครับ
โอ้
งามดีครับ งาม ปนๆ ครับ แยกกันหากับสาวน้อยเด้อครับ หมานบ่ล่ะครับ สาวน้อย ไหน
นี่แหละ
โอ้โห ก็พอได้ปนอยู่นะครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เห็ดกอแดงสวยๆ ครับพี่น้องๆ
ดอกแข็ง
โอ้ย ดอกแข็งๆ ดอกยังสีงามแฮงเด้อครับนี่
ขาก็แข็ง
เฮ็ดความสะอาดก็ง่าย
งามอยู่ งาม
นะ ตัดขาทิ้งครับ พวกนี้ครับ ให้สาวน้อยเพิ่นเก็บ ลุ้นไปนำเพิ่นนี่แหละครับ นั่นอีกจูมหนึ่งไม่ใช่เหรอ นั่นติดกันนั่นแหละ อยู่ตรงที่เอาเมื่อกี้เลยไหม เออ นั่นแหละ
จูมน้อย
ได้อยู่ ขอแค่แข็งๆ ล้างง่าย นี่ครับ ลุ้นไปนำกันอีกครับ เก็บกันต่อครับ
จูม ชะลุชะลุแข็งๆ
จูมพอดีปนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ปนแล้วผัดกะเพราแซ่บ
งามๆ สาวน้อยอีกครับ จูมใหญ่ๆ เลยพี่น้อง จูมเห็ดไข่ขาวครับผม
โอลัวโอลัวเลย
แน่นๆ เลยครับ เก็บกันต่อครับ พอเหลืออยู่ดอกครับ
เห็นจังซี่ก็แข็งๆ เด้อพี่น้อง ดอกเพิ่น
อีกครับ งามๆ เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ จะโละเลย
มีแต่จุ่มแข็งๆ ใหญ่ๆ นะครับ จุ่มหนึ่ง เกือบเหยียบครับ เก็บกันต่อครับ เมีบในขี้ดินเลยพี่น้อง
หมาน
แต่ก็งามอยู่ดอกครับ สวยๆ คือเก่าแล้วครับ ต่อเนื่องครับ โอ้ เห็ดถืกฝนกันยังงามอยู่ครับมื้อนี้
ฝนบ่แฮง ฝนลิ่น
ๆ สวยๆ เลยครับ อู้ ขา
แน่นๆ จะโละจะโละ
งามๆ เลยพี่น้อง ต่อครับ ยังอยู่ป่าแหลกอยู่เด้อครับ ป่าน้อยครับพี่น้อง
หมานหมานมื้อนี้
พุ้นนี่จุ่มหนึ่งครับ จุ่มใส่ป่นนี่เฮ็ดกับข้าวกินแซ่บเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นต้มยำทำแกงแซ่บหมดครับ ต่อครับ ดอกแน่นๆ ครับเช้านี้
โอ้ ขาแน่นแฮงเด้อพี่น้อง
สวยๆ พี่น้อง เก็บกันต่อ พุ้นตรงนู้นอีกสอง ไข่เขียวครับ สามดอกเด้อพี่น้อง ไปครับ
แข็ง อ้ว มือยืน
บ่แตกครับผม ย่างไปเลยครับ ย่างออกไปผ่านตรงนี้ไป
ยื่นยาวๆ หน่อย เหี่ยวมันแข็ง
มองไปเห็นเลย นั่นแหละ เข้าไปรูนั่นแหละ นี่ครับ อีกสองดอกครับ ถ้าเป็นดอกแบบนี้มันล้างง่ายอยู่เด้อครับพี่น้อง ถ้าบานแฮงไปกว่านั้นก็ เวลาล้างก็แตก
ต้มน้ำเอา
ครับ บางคนเพิ่นก็ต้มน้ำเอาล่ะครับ โอ้ สวยขนาด นี่เด้อครับพี่น้อง งามๆ เลยครับ พุ้นล่ะครับ ปลายโพนพุ้นล่ะครับ ขาวๆ ถ้าเป็นเห็ดเบื่อก็ห้ากันอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ไหน โอ้โห งามครับพี่น้อง ไข่เขียวงามๆ อีกแล้วพี่น้อง สวยๆ ครับ สองจูมเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สวยๆ คือเก่าล่ะครับ
หาทางใดจุ่ม
ครับ พุ้นจุ่มหนึ่งครับ เห็นหัวขาวอยู่พุ้นครับ นั่นแหละครับ งามอยู่ครับ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย สวยๆ เลยครับ ออกในทางอีกคือเก่าล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะ ไข่ขาวงามๆ เลยครับ เห็ดหล่อเจ้าของเด้อครับ มื้อนี้
โอ้ สองดอกตัวนี้
สอง
แล้วมันล่ม
โอ้ ตัวหนึ่ง
ล่ม
ตัวหนึ่งเพิ่นหัวดุดขี้ดินแม่นบ่
เออ สงสัยโดนฝน
วางไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้
ได้บ่เนาะนี่เนาะ
ได้จ้า ได้ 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 ไป
เปื่อยล่ะ
มันไม่เป็นไร
เปื่อยแล้วนี่
เหรอ มา แค่นี้ก็ได้ สวยๆ ครับ สวยๆ ครับ
โอ้ ดอกแข็งๆ เลยพี่น้อง แข็งๆ ขี้
ครับ ใส่เลยครับผม
นี่คือเรื่องหม่องนี้ก่อน
ครับ เบิ่งเลยครับ ลุ้นไปนำสาวน้อยครับพี่น้อง
เลยเหรอ
มันเฒ่าเหรอ
เลยเหรอ
โอ้ย คือเป็นจังซั่น ฮะ ลุ้นดอกพุ่นอีกครับ โอ้ เห็ดพุ่น น่าเป็นเห็ดเบื่อพี่น้อง
แม่นบ่
เห็ดเบื่อครับ ครับ อีกแล้วครับพี่น้อง สามจุ่มใหญ่เลยครับ จุดนี้ เมื่อวานครับ ฮอยบ่าวบาสเก็บไปกะเฒ่าถิ่มสองดอกใหญ่ๆ เลยครับ
โอ้ย หมานๆ มื้อนี้
ไป พุ่นเด้อ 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 กระเทิงเลย เขียวๆ งามๆ เลยพี่น้อง อุ้ย แน่นแฮง
โอ้
พอดีคำเลยครับ พี่น้องเอ้ย
หมานๆ มื้อนี้หมาน
นี่ครับ อีกสอง อ่ะ ลุ้นไปนำกันอีกครับ ไป เก็บกันต่ออีกครับพี่น้อง จุ่มเดียวๆ กันนี่แหละครับ อุ้ย ดอกแข็งดีอยู่ครับ ดอกนี้
น้ำ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เขาก็ได้น้ำ คือละหกในเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ว่าแต่สิบ่เห็นเห็ดไข่ครับ ป่านี่เขายังจ่งไว้ให้หลายอยู่ครับ อ่ะ ลุ้นไปนำกันอีกครับ โอ้ย อยู่ป่าเดียวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เกือบเคิ่งกะตาแล้วครับ ลุ้นนำกันอีกครับผม ต่อครับ เห็ดไข่เขียวงามพี่น้อง โอ้ งามแฮงเด้อครับ อันนี้แหละครับ จอดรถเลยกับพ้อเลยครับ หมายที่สองครับมื้อนี้
โอ้ย
แทงลึกๆ นะครับ ขาใหญ่มากเลย
เด้อพี่น้อง งาม
ออกมักออกคูเล็บแมว อู้ ลุ้นนำกันต่ออีกครับ เก็บกันต่อครับ
อย่างงาม แข็งๆ ดีผม เออ
สวยๆ ครับ ครับ ลุ้นกันครับ จูมเห็ดไข่เพิ่นสิออกมาประมาณใดเพิ่น
เอาหัวมุดดิน <laughs> โอ้
โอ้ย หักแล้ววะพี่น้อง หักอีหลีซ้ำ แต่ก็แน่นดีครับพี่น้อง แข็งดีครับ
เปิดจังไดน้อนี่น้อ
ก้นก็แสบ ไป ลุ้นกันต่อครับ เก็บกันต่อครับ เห็ดกอแดงดอกงามๆ ครับ โอ้ กล่องกะบังเลยครับ เข้ามาเทื่อหนึ่ง ลุ้นกันต่อครับ เบิ่งเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บเห็ดจนว่าหมามันคุ้นหมดแล้วครับ จากหมาที่เคยเห่าครับ ได้กินขนมจากสาวน้อยเกือบซุมื้อครับ นี่อีกตัวหนึ่ง เพิ่นก็ยังตื่นๆ อยู่ คือหมาจิ้งจอกนี่
บ่หากิน ไป
ไป เดี๋ยวเปลี่ยนหมาอีกครับพี่น้อง ต่อครับ
ค่ะ
สวยๆ ครับ
เก็บไปเด้อ
ครับ พี่น้องก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วเด้อครับ หมานไผหมานมัน มีแต่คนอยากได้ล่ะครับ ตัดขาออกด้วย
บางจังหวะก็บ่ได้ตัดเด้อพี่น้อง ถ้าคนแหย่มาก็สิฟ้าวแหน่
มันสั่น
เพราะว่าเฮาบ่ทันเขาเด้ เฮามัวแต่หา
เขียวงามๆ อีกแล้วครับ หมายที่ 3 แล้วนะครับ
งามแฮงดอก
โอ้ บ่แม่น หมาย 4 แล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ นี่จุ่มหนึ่งครับ ครับ
โอ้
โอ้ย เกือบเคิ่งตานะครับ ลุ้นไปนำกันอีกครับ ว่าสิย่างกลับเองพี่น้อง พูดอีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้ย ออกจังใดดอกเพิ่นนี่ ครับ เอาจุ่มนั้นนำเลย โอ้ย สวยๆ เลย ไปลุ้นไปนำกันอีกครับ ไปลุ้นนำกันอีกแล้วครับ กำลังสิย่างหนีจากจุดนี้ครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง
มื้อมันสิหมานมันก็
มื้อมันสิหมาน มื้อมันสิรอคนเนาะ ลุ้นกันต่อครับ ผึ้งกาแฟครับ โดนๆ ได้เห็น แต่ก็แน่นๆ อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
กาแฟเด้
เห็ดผึ้งหวานเหรอ
เออ
ไม่ กาแฟ กาแฟ
กาแฟ
สวยๆ ครับ ครับ แอคชั่นสุดท้ายครับ
หมู่โทรมาบอกอยู่เด้อ เมื่อกี้เพื่อนเจยโทรมาบอกเด้อ พี่น้องสิไปเบิ่งก่อน
ได้ไปต่อเห็ดปวกครับ เห็ดปวกแถวบ้านออกหลายแหละครับ เขาว่าก็โทรมาบอกครับผม ไปลุ้นกันต่ออยู่บ้านพุ้นละครับ สุดท้ายก่อนปิดคลิปครับพี่น้อง เช้านี้ อู้ แต่ก็ถือว่าดอกใหญ่ดอกมาตรฐานเลยครับ พี่น้องเพิ่นก็หลาย แต่ก็ โอ้ย เสียดายเด้ ไป หมานบ่ครับ ยายเพิ่นมากับหลานหน่อยเด้อครับ
ไปทั่วละค่ะ ไปทั่วป่าแล้ว
หาทุกป่าแหละครับ แต่ว่าป่าละ 5 นาทีเท่านั้นครับ เพราะว่าย่างไปส้นแต่คนแหม
เขาเงี่ยงกันยาย
แม่น โอ้ย
ถ้าเขาเงี่ยงกัน ถ้าเขาเงี่ยงกันเขาก็
หมานกันทุกคนครับ นี่หญิงตัวนี้ อันนี้หนึ่ง อะไรอันนี้อยู่ครับตา ครับ ตาเพิ่นแบกไม้เด้อครับ ครับๆ
ตาดีอยู่ ตาหนุ่ม
ครับ อันนี้ก็ถือโอกาสสรุปยอดเลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ได้เคิ่งกะต่าอยู่ดอกครับ หมานใหญ่ๆ อยู่ครับ มื้อนี้คนหลายแฮงครับพี่น้อง ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้อีสานสายเลาะชาแนลนะครับ เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบาสสาวน้อยได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาอีกครับผม ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม